ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคยก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 11 กรกฎาคมแล้วเนาะวันนี้มา late หน่อยนะไฟบ้านแอดดับเนาะดับตั้งแต่เช้าเพิ่งมาตอนเที่ยงนี่ก็คลิปก็ late หน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะวันนี้เลยโยกไปเล่นฟุตบอล ยุโรปเนาะที่มันเตะดึกได้มีเวลาคิดกันซะหน่อยเนาะเดี๋ยวบอลจีนมันเตะ4 โมงแล้วเดี๋ยวไม่ทันเนาะก็วันนี้โยกไปเป็นฟุตบอลทางยุโรปแล้วกันวันนี้เลือกมาเป็นลีกสวีเดนนะลีกสวีเดนก็เริ่มเตะกันแล้วนะวันนี้เลือกคู่นี้มาเป็นเฮลซิงบอร์กเจอกับเยอร์การ์เด้นนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของเฮลซิงบอร์กสนามโอลิมเปียสเตเดียมเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรน่าสนใจกันบ้าง วันนี้ก็กลับมาเป็นบรรยากาศของฟุตบอลยุโรปเนาะแต่ว่าวันนี้ก็ยังเป็นลีกเล็กอยู่เนาะเป็นทางลีกสวีเดนเนาะลีกใหญ่ๆก็ตอนนี้ก็เริ่มอุ่นเครื่องกันบ้างแล้วล่ะเนาะแต่ก็ยังไม่เยอะมากมายนะก็อย่างที่เรารู้เนาะพรุ่งนี้เนาะก็จะมีแดงเดือดที่สนามราชมังของเราเนาะระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะสำหรับแมนยูลิเวอร์พูล in Thailand อ่ะมาถึงคู่ของเราวันนี้ก่อนเฮลซิงบอร์กกับเยอร์การ์เด้นวันนี้เล่นกันที่บ้านของเฮลซิงบอร์กนะสนามโอลิมเปียสเตเดียมอุณหภูมิ 18 องศา แล้วก็มีแดดนะก็ถือว่าอากาศดีของทางสวีเดนเลยนะปกติสวีเดนนี่อุณหภูมิเลขตัวเดียวเกือบทั้งปีเนาะตอนนี้ก็ร้อนขึ้นมาหน่อย 18 องศาก็เป็นอุณหภูมิที่ทางฝรั่งกำลังชอบเลยนะอุ่นๆเนาะหนาวไปก็ไม่ดีอ่ะมาดู Head to Head ของคู่นี้กัน Head to Head ของคู่นี้ 6 แมตช์หลังสุดนี่เป็นเฮลซิงบอร์กชนะได้ 1 เสมอ 3 แล้วก็เป็นเยอร์การ์เด้นชนะได้ 2 นะช่วงหลังๆนี่แทบไม่ได้ตามฟุตบอลในพวกลีกเล็กๆนะพวกลีกนอร์เวย์ลีกเดนมาร์กลีกสวีเดนนะเฮลซิงบอร์กนี่ชื่อจะคุ้นหูนะแต่ตอนนี้ฟอร์มไม่ดีเลยสำหรับเฮลซิงบอร์กนะ ทีมเยือนเยอร์การ์เด้นนี้ฟอร์มค่อนข้างดีกว่านะดูจาก Head to Head ก็เหนือกว่านะเยอร์การ์เด้นชนะได้ 2 แล้วก็เฮลซิงบอร์กชนะได้ 1 แล้วก็เสมอกันไป 3 ครั้งนะอ่ะมาดูตารางคะแนนกันหน่อย ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตอนนี้เฮลซิงบอร์กไม่ใช่ทีมชั้นนำของทางสวีเดนแล้วนะชื่ออาจจะคุ้นๆหูแฟนบอลชาวไทยแต่ว่าตอนนี้ผลงานสวนทางเลยตอนนี้อยู่ที่โหล่ของทางลีกสวีเดนเลยอยู่ที่ 16 เลยนะสำหรับเฮลซิงบอร์กในฤดูกาลนี้ 13 นัด ชนะแค่ 1 นะแพ้ไปถึง 9 นะตอนนี้อยู่ในโซนตกชั้นเลยก็น่าตกใจนะจากเฮลซิงบอร์กเราจะได้ยินชื่อในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบ่อยๆนะสำหรับเฮลซิงบอร์กแต่ว่าตอนนี้ไม่ดีแล้วสำหรับเฮลซิงบอร์กอยู่ในโซนตกชั้นแต้มมีแค่ 6 คะแนนเองเนาะก็โอกาสตกชั้นค่อนข้างสูงส่วนเยอร์การ์เด้นตอนฤดูกาลนี้ทำได้ดีเลยตอนนี้อยู่ที่ 3 นะที่ 1 เป็นฮักเคนที่ 2 เป็น AIK ที่ 3 เป็นเยอร์การ์เด้นเนาะเยอร์การ์เด้น 13 แมตช์ชนะไป 7 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 3 นะก็มีโอกาสไปฟุตบอลยูโรป้านะดูจากอันดับคะแนนนะเพราะว่าที่1เนี่ยไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่2ที่3ได้ไปทางยูโรป้าเนาะเยอร์การ์เด้นก็มีโอกาสสูงเลยล่ะนะที่จะได้ไปทางยูโรป้าในฤดูกาลนี้หรือไม่แน่ก็อาจจะลุ้นถึงขั้นไปถึงขั้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะเพราะตอนนี้แต้มตามจ่าฝูงอยู่แค่4แต้มเท่านั้นเองเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันฟอร์ม6แมตช์ล่าสุดของทั้ง2ทีม เริ่มจากเฮลซิงบอร์กเจ้าบ้านก่อน อันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าเฮลซิงบอร์กตกไปเยอะจริงๆนะ6แมตช์ล่าสุดนี้เสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง5นะฤดูกาลนี้แย่จริงๆมีโอกาสตกชั้นค่อนข้างสูงเลยสำหรับเฮลซิงบอร์กส่วนทางเยอร์การ์เด้นนี่ก็ฟอร์มดีเนาะตอนนี้อยู่ที่3เนาะ6แมตช์ล่าสุดชนะ4เสมอ1แล้วก็แพ้1แล้ว3นัดหลังสุดนี่ชนะมารวดเลยนะชนะ 4-0 ชนะ 5-2 แล้วก็ชนะ 1-0 นะก็เรียกว่าฟอร์มสวนทางกันอย่างชัดเจนเลยเฮลซิงบอร์กนี่กูน่าจะไม่กลับแล้วฤดูกาลนี้เนาะเพราะแพ้ติดกันไป5นัดนะส่วนเยอร์การ์เด้นนี่ชนะมา3แมตช์รวดแล้วก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างดีเลยของทีมเยือนเยอร์การ์เด้น ฟอร์มในบ้านของเฮลซิงบอร์ก6แมตช์ล่าสุดนี่ก็ไม่ดีเหมือนเดิมนะชนะ1เสมอ2แล้วก็แพ้3จะดีมานิดนึงก็มีเสมอเพิ่มมาหน่อยนึงแต่ว่าแพ้เยอะเหมือนเดิมนะสำหรับเฮลซิงบอร์กส่วนทางเยอร์การ์เด้นฟอร์มเวลาเป็นทีมเยือนก็ไม่ค่อยดีแต่นัดหลังสุดนี้ชนะไป5-2เลยนะ เยอร์การ์เด้นอาจจะไม่ค่อยดีในการเป็นทีมเยือนแต่เฮลซิงบอร์กนี่ไม่ดีทั้งเหย้าไม่ดีทั้งเยือนนะผลงานแตกต่างกันเยอะเลยสำหรับฤดูกาลนี้มาดูลูกได้เสียกัน2ทีมเฮลซิงบอร์ก14นัดยิงได้13เสียไป24ส่วนเยอร์การ์เด้น19นัดยิงได้37เสีย12เรียกว่าตัวเลขค่อนข้างห่างกันเลยเนาะยิงได้เฉลี่ยนัดละ 1.95 ประตูสำหรับเยอร์การ์เด้นส่วนทางเฮลซิงบอร์กยิงได้นัดละไม่ถึงลูกเนาะแล้วก็เสียเฉลี่ยเยอร์การ์เด้นก็หลังเรียกว่าเหนียวนะ19นัดเสียไปแค่12ลูกนะก็เสียเฉลี่ย 0.63 ประตูต่อนัดเท่านั้นเองต่างจากเฮลซิงบอร์กนะเสียเกือบ2ลูกต่อนัดเลยนี่ก็คือตัวเลขประตูได้เสียเนาะเดี๋ยวไปดูราคากัน ราคาวันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนเยอร์การ์เด้นต่ออยู่1ลูกนะสกอร์สูงต่ำอยู่2ลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดเราไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน ดูแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างมันชี้มาทางเยอร์การ์เด้นนะฟอร์มของเฮลซิงบอร์กฤดูกาลนี้เท่าที่เปิดดูเมื่อกี้แย่จริงๆนะอันดับอยู่ใน ที่สุดท้ายของตารางคะแนนเลยแล้วก็ผลงาน6แมตช์หลังสุดนี่แพ้ไปถึง5นะแล้วก็อีกนัดหนึ่งไม่ใช่ชนะนะอีกนัดหนึ่งก็คือเสมอนะผิดกับทางเยอร์การ์เด้นที่ชนะมา3นัดรวดนะตอนนี้มีลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะแล้วก็ฟอร์มไปเยือนนัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งชนะไป5-2ถามถึงตัวผู้เล่นของ2ทีมนี่ก็คงไม่รู้จักกันเนาะแต่ดูฟอร์มเนี่ยเป็นหลักแล้วกันเนาะจากสถิติที่เจอกันฟอร์มที่เจอกันแล้วก็ฟอร์มล่าสุดเนี่ยผมมองว่าเยอร์การ์เด้นเนี่ยวันนี้ไม่น่าเสมอด้วยแหละชนะนี่แหละแต่ว่าอาจจะชนะเบียดหรือว่าชนะขาดนะแต่ผมมองว่ามุมชนะขาดนี้น่าจะมีนะผมว่าสกอร์สวยๆน่าจะประมาณสัก 2-0 เนี่ยแหละคู่นี้เนาะเยอร์การ์เด้นเกมรุกก็ดีนะยิงเฉลี่ยนัดละเกือบ2ลูกแล้วก็ เสียประตูน้อยมากนะส่วนทางฝั่ง เฮลซิงบอร์กเจ้าบ้านนี่ยิงประตูแทบไม่ได้เลยนะผิดกับกองหลังของทางเยอร์การ์เด้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งวันนี้ก็เลยมองว่าเยอร์การ์เด้นเนี่ยไม่น่าเสมอหรือไม่น่าแพ้นะน่าจะชนะนะถ้าชนะ1ลูกก็ถือว่าชนไปแต่ถ้าชนะ2ลูกก็หวานไปนะแต่ผมมองว่าน่าจะออก 2-0 3-1 อะไรประมาณนี้แหละเนาะน่าจะได้กินราคาสำหรับเยอร์การ์เด้นในวันนี้เนาะวันนี้เยอร์การ์เด้นไปเยือนต่ออยู่1ลูกผมให้เลือกต่อไปทางเยอร์การ์เด้น สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นๆที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้ทีเนาะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง3แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper กันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ